งัวสี่ตัว
จะได้ราคางัวเพิ่น
พอได้เลี้ยงไปเลี้ยงมาอยู่ ราคางัวก็ลงบ่บ่บ่
ค่าดีบ่ เอาสิ แต่ว่าหญ้าบ่อึดเด้เนาะ
หญ้าก็พอได้เกี่ยวได้กินนี่ล่ะ
จ้ะ เมื่อยบ่เลี้ยงงัวนี่
เมื่อยอยู่เมื่อยยามเกี่ยวหญ้า
บ่
<laughs>
<laughs> มื้อละจักถุงน่ะ
เป็นเกี่ยวพ่วงมื้อละพ่วงยามมื้อเช้า เกี่ยวมาแล้วก็กินข้าวงายแล้วก็เซาพักผ่อนเท่านั้นล่ะก็บ่ได้เมื่อยกะด้อ
อ๋อ อ๋อยามมื้อเช้านี่เราจะไปเกี่ยวหญ้า
เออ เกี่ยวหญ้ามาให้กินยามเช้าตอนบ่ายก็เอาออกไปเลี้ยง
ค่ะ ต่างออกกำลังกายเนาะ
ต่างออกให้งัวออกไปย่างนำ
ม่วนบ่
ลางเที่ยก็ม่วนนี้ร้องเพลงเล่นไปนำท่งนำท่าแหน่
ครับ ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นาซิด
สวัสดีคุณตาชิดนะครับ
นาซิดเราจะเป็นคนร้องเพลงม่วนเด้
เออ
ขอจักท่อนได้บ่นาซิด
ก็พอได้อยู่ร้องเพลงแต่ก็ได้
นี่ล่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่า
แต่ซุมื้อนี้มันบ่ได้ร้องจักเที่ย
อ่ะขอจักท่อนหนึ่งแน่อัน
ร้องแต่กับหลาน
ฟังฟัง
<laughs>
อัน เอฟ ซี เคยฟังอยู่ได้หากรนี่เจ้าร้องอีหยังก่อเพลงอัน
บ่
ไก่จ๋าบ่
ก็ร้องเล่นกับหลานแต่ไก่จานแหล้วมันจำได้เห็นโดนน่ะเนาะ
บ่ อันไตเติ้ลให้ เอฟ ซี ในจักท่อนหนึ่ง
เอ้อ
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
ฮ้วยมาสร้างว่าแต่หลานก็ได้
เอาบ่แม่นเอาอันนั้นนะแม่นาซิดเอาเสียงสดๆเพราะว่าเจ้านั่นบ่แม่นว่าเว้าได้พี่น้องเพิ่นร้องม่วนอีหลีนะคะท่านผู้ชม
<laughs> แต่กี้มันม่วนอยู่ซุมื้อนี่มันเสียงแหบเสียงแหบเสียงเฒ่าไปละ
แม่นบ่
แม่น ไสล่ะ
แม่คือไปพุ่นล่ะ
งัวเพิ่นไปแล้วเด้บาดนี้ยายเนาอยู่ไสล่ะ บอกยายเนาไล่งัวเข้าลงน้ำแหน่
ไปไหม
มันรถมาแฮ่งหลายพุ่นพุ่น
ไปไหมไปไหม
เดี๋ยวจะไปรับหน่อยเด้อ
ไส
เอาลงเอาลงน้ำบ่
นี่ไล่เข้าป้องนี่
ติด
เอาเพลงไก่จ๋าหั่นล่ะมันจั่งจำได้เพราะว่าได้ร้องเล่นอยู่กับลูกกับหลานยามมื้อคืน
ค่ะ ค่ะ เห็นลองประจำเนาะ เอาพี่น้องฟังเสียงสด
ร้องหลานก็จนร้องนำได้แล้วมันมักเพลงไก่จ๋า
ๆค่ะ เอาเอาเลยค่ะ
ไก่จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ไฉนถึงผิดวาจา
สวดสวด
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน เอาเอาซ้ำนี่ละเนาะ
อ้าวสดๆเนี่ยพี่น้องอ่ะให้กำลังใจค่ะ
เอาร้องหน่อยๆก็ได้หลายแต่ว่าถ้าจบเพลงสิบ่ได้หลายกว่านี้บ่เนาะน้องพอดเอ้ย
โอ้โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> เออ
เพิ่นเทินเทินน้องพอดอยากได้บ่ <laughs>
เอาอันนาซิดเว้าความฝันให้ฟังหน่อยค่ะ
เอาอันฝันจักหน่อยเนาะ
ค่ะ
เอาเพิ่นฝันก็สิเว้าให้ฟังอันกับพากันนี่เอา
ค่ะ
เพราะว่าตากับฝันก็บ่ได้ตีใส่เลขใส่หยังแต่ว่าคันเลขออกแล้วมันมามาตรงอายุ
ค่ะ อืม
วันแรกกันฝันว่าเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าพ่อกับแม่มาเล่นน้ำผู้เพิ่นตาย
ครับ
ค่ะ
ไปแล้วน่ะ
ครับ
มาแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดแนวกินให้พ่อกินแหน่ว่าซั่น
ค่ะ
พ่ออยากกินข้าวว่าซั่นกับยายนั่นล่ะกับแม่ที่นี่ ก็นั่งอยู่นำกันเพิ่นก็นั่งอยู่สองข้างสิเนาะก็เลยเฮ็ดกับข้าวกับหยังให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินข้าวอิ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาบัดเพิ่นสิไปบ่เห็นฮอดเพิ่น
ค่ะนาสิทธิ์
เพิ่นก็ลุกย่างไปเลยก็เพิ่นตายแล้วเป็นผีนะเพิ่นก็ย่างออกไป
อื ม เพิ่น เพิ่นอายุเท่าไหร่น่ะ
เพิ่นอายุหลายแล้วแต่ว่าบัดที่นี่มันอันพ่อพ่ออันเลขสิออกบ่ได้คิดว่าเลขสิออกอายุตาแหม
ค่ะ
มันเลยมาออกอายุ
ต้องออกความคนฝัน
งวดแรกมันมาออกพ่อแม่มาให้โชคแต่ว่าบ่เอา
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมันออกศูนย์หกสองบ่
ศูนย์หก
เออนั่นล่ะ
ค่ะศูนย์หกสอง
บัดนี้งวดสองมาก็มาฝันอีกเด้บาดนี้
ค่ะ
หลังจากงวดนี้แล้วมันมา
ค่ะ
บาดนี้มาฝันว่าพี่น้องไทบ้านเฮานี่ล่ะผู้เฒ่าผู้โตทั้งลูกทั้งหลานเอาผูกแขนให้ตาบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาพระเจ้างุมมาเนาะงุมมาบัดนี้เอาพระเจ้าพากันมาอย่างหลายแต่ว่าสั่นถือขันดอกเบงบักใหญ่มา
ค่ะ อืม ค่ะนาสิทธิ์
มาผูกแขนให้ผู้เฒ่าเพิ่นก็อวยพรให้ว่าเอามาผูกให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะ
อืม ค่ะ
ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลานก็อวยพรให้เนาะพี่ปลายผูกแขนขึ้นฮอดพี่
อืม ข้อข้อศอกคุณน่ะ
เออเพิ่นผูกให้เบิดบ้านบ้านนี้ก็บ่ได้คิดตีใส่เลขอีกเด้
ปาด ค่ะ
บ้านเลขที่ก็หกสิบหก
ค่ะ
อายุตาก็หกสิบสอง
ค่ะ
ก็เลี้ยวไปเลยเลขออกมา
โอ้ อันนี้คือความฝันงวดวังหันแมันบ่นี่
พองวดเอองวดที่มันออก
นี่ล่ะหกหกสอง
หกหกสองผ่านมา
ปาดเดี๋ยวก่อนหน้านั้นน่ะคือถือในฝันน่ะถือมาแล้วสามงวดแมันบ่
คือ สามงวดมันก็เกี่ยวกับอายุหมด
อ๋อ
บาดนี้งวดนี้
บัดนี้งวดนี้ฝันว่าจังไดค่ะ
งวดนี่ล่ะงวดวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ก็ฝันหลายมือแล้วแต่นอนอยู่นี่ในกระท่อมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ฝันว่า ยายผู้หนึ่งเพิ่นก็ตายไปแล้วเพิ่นอยู่โคมพุ่น
ค่ะ
นี่ตาก็นอนอยู่นี่ก็ไปลงไปเล่นทุ่งนาน้ำพอน้ำแม่เถียงนาอยู่หันพี่น้องกัน
ใกล้พี่น้องกันแม่นบ่ค่ะ อืม
ปาพักกันนั่งอยู่เถียงนาก็เลยเหลียวเห็นเพิ่นเพิ่นใส่สูทขาวมา
ค่ะ ค่ะ
ใส่สูทขาวมาบาดนี้ซุ่มพ่อซุ่มแม่ก็ตายคือกันแต่ว่าในความฝันเพิ่นก็เป็นคนเนาะเพิ่นเลยว่าเอ้าเอ้าเอ้าว่าซั่นเบิ่งผียายอันนั้นย่างมาว่าซั่น
ค่ะ
เอามาแต่ไสก็แนมเบิ่งแล้วก็ใส่สูทขาวมาแต่ว่าเป็นคนอยู่แต่ว่าหั้งบ่ย่างคือเฮา
อืมอย่าคือลอยมาสิบ่นะสิ
ย่างย่างเออเออย่างข้ามน้ำมาก็ได้นะ
แต่ว่าบ่เห็นยางมันบ่อย่าคือลอยมาแม่นบ่
บ่อยากคือตุ๊กตาอีหยังจั่งซี้แต่ว่าเป็นตัวคนผมเราดำดำใส่สูทสูทขาวแม่ซี่
โอ้ค่ะ อ๋อค่ะ
บัดนี้ขึ้นมาเถียงน่ะน้องพอดก็มีอันเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เลยว่ามามามาว่าซั่นอันผีเดะนั่นบ่แม่นคนเดะว่าซั่นแล้วว่าเลาก็ย่างขึ้นมา
ปาด
พากันแล่นโตนเถียงโตนเถียงอันเถียงหน้าสิ
ค่ะเถียงอยู่อันเถียงอยู่แคมหิมอันนี้นะบ่
เถียงเถียงแต่เก่าแต่กี้ล่ะเถียงอยู่หั่น
ค่ะค่ะอืม
บาดนี้แล้วก็พ่อกับแม่ก็พาแล่นแล่นขึ้นมาสิขึ้นมาพี่ละ
ค่ะ
บาดน้องพอดมันบ่โตนเถียงบาดนี้
ค่ะ
ก็เลยฮ้องตาก็เลยฮ้องว่าน้องพอดมาแม่มาแม่ผีมาใกล้แล้วว่าซั่นผีก็มาใกล้เนาะก็พากันโตนเถียงพอดีแต่ฮ้องใส่น้องพอดก็หูเมื่อขึ้นเลยบัดนี้
หน้าชิดนี่โตนอยู่
โตนมานำกัน
แต่น่ะอันน้องพอดนี่โตนที่หลัง
ยังคนเดียวพ่อกับแม่ก็โตนมานำบัดนี้พอแต่เอิ้นหลานแล้วบัด
โอ้ ค่ะ
หูเมื่อขึ้นเลยอยู่กระท่อม บัดนี้นั่งอยู่บักโดนได้ตั้งสติมันเมื่อยเนาะฝัน
ค่ะ
ครับ
แหมฝันว่าผีมา
ฝันว่าเจ้าของแลนเมื่อย
เออฝันว่าแลนทั้งห้องใส่หลานหลานบ่มา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหูเมื่อขึ้นเลยนั่นล่ะ
แล้วจะได้บาดนี่มันแปลว่าจังไดพี่น้อง
บัดนี้ก็เลยคิดว่าจั่งซี้เนาะ
คิดว่า
ทุกเที่ย
ครับ
ทุกเที่ยอั่นมันเกี่ยวกับเจ้าของบ่
อืม
ค่ะ
บัดนี้ บัดนี้เลยเลยสิคิดว่าพ่อแม่ก็ตายไปแล้วก็ฝันแต่เห็นผี
ค่ะ
บัดนี้ตาก็เลยคิดว่า หรือเพิ่นจะมาให้โชคอีกก็บ่ถูกผู้เฒ่าเพิ่นก็
อืม
ตีใส่เก้าเพิ่นก็เป็น
ครับ
ตายก็เป็นศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ตานี่ก็หก หกสิบสองเนาะ
อืม ค่ะ
อายุหกสิบสอง
หกสิบสอง
ครับ
ค่ะ
ก็มาตีใส่หกศูนย์ศูนย์หก คิดเอาเองคิดเอา
งวดนี่งวดนี่
ครับ
เอง
หกศูนย์
สรุปแล้วมีจักโตก่อครับที่ตีไป
ศูนย์หก
อันมีมีศูนย์เก้าศูนย์หกแล้วก็หกสองเนี่ยแต่ว่ามันออกไปแล้ว
ครับ
ออกไปแล้วแต่ให้เอาอีกบ่เ
ครับ
อาจมันจะกลับมาสองหกก็บ่ถือ
พื่อมันออกลาง โอ
ก็บ่จัก้
ครับ
ความหมาย
งวดที่สาม
อืม
เพราะว่ามันเคยออกตรงๆมาหกสองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
โอ้อาจจะมาตกกลับสองหก
สอง แม่น
อืม
แต่ว่าแต่ว่าตาก็
ก็เลยบ่ให้ถิ่มตัวเก่า
แต่ว่าตาก็บ่ซื้อจักเทื่อที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน แล้วแล้วก็แล้วไปบ่ได้คิดว่ามันสิออก
อืม แต่ว่าความฝันนี่แม่นโพด
แม่นสามงวดนี่แม่นเลย
อืม
แต่ว่าออกแล้วจึงมาคิดนำกลมมันก็แม่นนะ
ค่ะ
เออ
นาซิดนะคะ ก็คือว่าฝันแม่นก้อนนั้นนี่เพิ่นกับฝันแม่นอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าเพึ่งมาทายเพิ่นนี่แหละเพราะว่ามาเธอใดบ่ค่อยเจอ
อืมฝันแม่น ก็บ่ค่อยได้ซื้อ
คุณนานี่ไปเลี้ยงแต่งัวเนาะค่ะ คุณนาเนาะ
ไปเลี้ยงงัว
ศูนย์เก้าศูนย์หกหกสองโอ้ยสองหกบ่ครับ
สองหก
ครับ
สองหก
สรุปนะคะ ตัวเลขความฝันของนาชิด
เก้ากับหกมันก็คล้ายๆ
ครับ
นะคะท่านผู้ชม
กันเนาะ
มันซ้ำตัวเดียวกันเนาะครับ
ค่ะ
ซ้ำตัวเดียวห่างเที่ยเฮา
เนาะ อืม
บ่ออกหกก็ออกเก้าจั่งซี้นะมัน
ค่ะ
ครับ
เคยเป็น
นาชิดอืมก็จะเป็น
ก็จักสิแม่นบ่แม่นเนาะก็เว้าให้ฟังซื่อ
สมมติว่าตีสามตัวละตา
เราให้เอฟซีฟังเนาะ
ๆฮะ
สมมติว่าตีสามตัวสิเป็นตัวใด
ตีสามตัว
ครับ
สามตัวมันก็ คิดว่ามันก็ยังสิมีศูนย์อีกอยู่เดะ
ครับ
หรือมันจะออกศูนย์ศูนย์เก้าเก้าจั่งซี้
ศูนย์หยัง ฮะ
อืม
ศูนย์เก้า สามตัวสิ
ศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้าเอา
ศูนย์เก้าเก้าบ่
หก
อายุตาไปใส่นำจั่ง
ฮะ
ครับ
ซี้นะ
โอ้หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกจั่งซี้นะ
โอ้หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หก
ห่างเที่ยมันมามันสิเอาอายุมันจะเอาเลข
ครับ
อืม
ตัวอื่นมาใส่นำจั่งซี้
ก็เป็นไปได้เนาะครับ
เอา
เป็น
เนาะ
ค่ะ
ไปได้
ครับ
แถวก่อนนี่มันก็อายุหกสองบ่บ้านเลขที่ก็หกสิบหกฝันว่าเขาเจ้ามาผูกแขนให้
ครับ
มันก็ออกหกหกหกสอง
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกก็กลับเอาเนาะ
ให้กลับเอา
กลับเอา
ให้เอฟซีกลับ
เอาแค่นี้ครับ
เออให้เพิ่นลอง
เอานะคะท่านผู้ชม
ที่
เบิ่ง
อย่าลืม
ที่เน้นๆเอ่อ ตากันเน้นศูนย์เก้าศูนย์หกเป็นสิเนาะครับนะ
เน้นเออนี่ล่ะก็มักศูนย์เก้าศูนย์หก
ครับ
กันไว้นำเด้อหกเก้า <laughs> คันตัดเลนเด้อ
เออเออแม่น
หาเพราะว่าเราต้องกันไว้นิดนึง
เพราะว่าเก้ากับหกมันสิอยู่นำกันนั่นล่ะ
ครับ
บ่ออกตัวหนึ่งก็สิ
เขียนไว้ให้ เอฟ ซี ขีดเส้นใต้ไว้นำ
ที่ผ่านมามันก็ แม่นแม่นอีหลีจนได้เว้าอีหลี
ค่ะ
โอ้คันมันซื้อก็ถูกว่าซั่นก็ตีเลขซุมนี้เลยนะ
ถ้าแม่นซื้อก็ถือฟันทุกข้างก็ตีอยู่
แม่น
แต่ว่าเจ้าของไปเลี้ยงงัวบางเทื่อก็ลืมบ่
ไปเลี้ยงงัวก็เลยบ่
<laughs> เอานะคะเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้
งวดนี้ก็ลองเบิ่งเอ้อ
เอฟ ซีดูนะคะท่านผู้ชม
ถ้าเที่ยมันนั่น เข้าเนาะบ่เข้าก็ใกล้เคียง
เพื่อโชคดีเนาะครับเนาะ
แม่น
เพื่อโชคดีกับความฝันของคุณตาชิดนะครับ
อ่า
เอาผู้ใดหกเก้า
เขียนตัวกันไว้บ่หกเก้าใช่นี้
เอาหกเก้ากันไว้อีกบ่เอาได้ได้
เขียนแมน
หกเก้าเก้าหก
ได้แต่เขียนให้
แล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้นำ
นี่ล่ะ
อ่ะเอาหกเก้าใส่อีก
คิดว่าสิมีศูนย์ติดเด้องวดนี้เด้จั่งใดก็สิมีศูนย์
ครับ
ว่าจะได้ก็น่ะ
ศูนย์
อืม
ศูนย์นี่
จังใดกะศูนย์ก็มี
คิดว่าสิมีศูนย์
ศูนย์
คิดว่าสิมีศูนย์
ศูนย์หกศูนย์เก้าไปจั่งซี้ล่ะ
ศูนย์ ครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันอีก
ตัวเดียวกัน
ครับ
เป็นความฝันของนาซิดพี่น้องร้องเพลงให้ฟังแล้วก็ปั่นเลขให้พร้อมพี่น้อง
อืม เออ <laughs> เพิ่นว่าเป็นเป็นนักร้องเก่าไปไสคนก็บอกให้แต่อั่นร้องเพลง
ให้ เอฟซี ค่ะ
ครับ
อันพวกมาขายยาอั่นอิหยังก็เอาพ่อใหญ่คือเป็นตาร้องเพลงม่วนแท้
นี่
จอดอยู่ข้างถนนก็ให้ร้องเพลงก็ร้องให้เพิ่นฟังเพราะ
ครับ
เสียงเราดีเนาะ
ว่าเจ้าของมักเนาะ
เอาสรุปเลยเนาะครับเนาะเป็น
เสียงดี อานา
ครับ
เลขความฝันของคุณตานะครับ
ซิดโซ่ให้เนี่ยค่ะ ถืออะไรแต่โซ่ให้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีหน้าเอาพี่
คุณตาเพิ่งกตีให้นะครับ
อืม
หรือว่าคนอื่นจะตีเป็นจังไดกะ
เออก็แล้วแต่เพิ่นก็แก้ให้ฟังจั่งซี้ล่ะ
อ่า ก็ซอยกันตีเนาะครับเนาะ
ก็ลองตีเบิ้งพี่น้องก็ได้
เพราะว่ามันฝันมันเข้าละสามงวดนะนี่งวดที่สามแล้วงวดที่สองมาผ่านมาแล้วนี่งวดที่สามก็ฝันอีก
เข้ามาแล้ว สามงวดเขามาแล้วจะงวดเกาะ
สองงวด
อ๋อเขามาแล้วสอง
นี่งวดที่สาม
ค่ะ
เพราะว่ามันฝันเกี่ยวแต่กับพ่อกับแม่จั่งซี้นะย้านมันออกเลาะๆใกล้ๆตัวเก่าจั่งซี้
แต่ว่าทุกครั้งที่ฟันเนี่ยเจ้าของตีเลขถือเบิดบ่
ครับ
ถูกถูกทั้งสามเลย
ห้านี่ก็ตีให้แล้ว
คือสอง อันนี้ล่ะก็ตีให้แล้ว
ตีให้แล้วคือเลข
ศูนย์เก้าศูนย์หกนี่ล่ะหก
อ่า
หกศูนย์เก้าศูนย์
ที่เน้นๆเนี่ยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่น
สำหรับสามตัว
สามตัวเราก็
คุณตาคุณตาเพิ่งกตีให้หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกนะครับให้จับวินวินเอา
เออ หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หก ในบริเวณเก้ากับหกนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณตามั่นใจว่าศูนย์ตรงมาคนนะ
ศูนย์ต้องมา
ฝันเห็นคนตายป่ะครั
ถ้าแม่นว่า
<laughs> ฉันเห็นคนตาย
บ
ค่ะถ้าแม่นว่าให้เอาเม็ดเดียวนะสิสิเลือกเลือกเม็ดใด
อืม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เน้นๆนะคะท่านผู้ชม
แม่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางความฝัน
แต่แต่ก็อย่าลืมหกศูนย์ศูนย์หก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อย่าลืมหกศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะเนาะ
แม่น ลองเบิ่งหามันหามันเข่าเนาะ
อ่าหกเก้าก็เป็นตัวกันไว้เนาะครับเนาะสองหกก็เป็นตัวกันไว้
แม่นอันนั้นมันเป็นอายุมันก็ออกน้ำอายุล่ะทุกเทื่อก็ได้
ครับ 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 อืมกับพิจารณาไว้นะครับ
อายุออกสองเทื่อแล้วหกสองมันบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ผันสองเทื่อก็มาสองเทื่อเลยหกสอง เรียกออกยามใดโอ้ยพ่อแม่มาให้โชคก็บ่เอา
ฮะ
เอาบ่เป็น
เพิ่นมาหาประจำแม่นบ่นี่
อืม
นี่หลังงวดที่สามฝันเห็นเพิ่นน่ะงวดที่สองเพิ่นมา
ฝันเห็นเพิ่นงวดที่สาม
อ้า
ปาดสองงวด
อันเอองวดที่สองบ่ฝันเห็นพ่อเห็นแม่ฝันว่าไทบ้านมาผูกแขนให้
อืมเขาผูกแขนให้
ครับ ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
เออฝันแม่น
ครับ
เป็นจังที่ผ่านมาสองงวดน่ะแม่น
ครับ
<laughs> งวดที่สามก็สิแม่นอีกคือเก่าหรอวะนี่
ครับ
ค่ะ
เอาเอาไปเป็นแนวทางไว้เนาะครับเนาะเพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ
เออ แม่น
เป็นความฝันของคุณตาชิดนะครับ เพิ่นกับแบ่งปันเป็นงวดแรกนะครับ
เออลองเบิ่ง
ครับ ให้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
อันนั้นที่ถ่ายรูปกันแป๊บนึง
อ่ะให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณตาชิดนะครับ ศูนย์หก ศูนย์เก้า สองหก หกเก้า หกศูนย์เก้า นะครับสามตัวนะครับ อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ รัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ โชคโชคมันหมานด้วยครับเด้อสวัสดีครับ